ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมนะเก่งนะครับ วันนี้ผมมาตกปลาตันที่แถวขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นปลา 2,700 ตัวครับ เป็นปลาปล่อยครับ ตอนนี้เป็นปลาโตครับ เป็นปลาตันนะครับ วันนี้
เก่งเก็บคันหน่อยครับ
เปิดน้ำเช้าด้วยหัวจิกนะครับคือสไตล์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ
3 4 5 16 7 18
โดนอุ้ยบินเลยอุ้ยหลุด
บอกแล้วไง
อุ้ย
อุ้ย ตายเลย ผมไม่โดนปลาดุกอะไรวะ หลุดไปหาย ตัด3ไม้แล้วนะกู
งานเพียงเดียว
ไอ้เก่งติดเด็ก
อุ้ย
โอ้โหเก่ง ละลายไหม
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ระวังหลังเก่งระวังหลังนะ
โอเคโอเค
หลุดจากตัวใหญ่
โดนปลดไว้แล้วมั้ง
กลางบอก เก่งเด็กหวานเกิน
หวานจริง
กดคันเล่นปลาม้วนไป เฮ้ยของเขาไม่กินเรามันกินนี่หว่า จริงเหรอ ไม่เก่งทำเหรอ
ไม่ โอ้ยหน้าหงายเลย โดน
ใจเนาะ เก่งกดคันลงเล่นปลา เดี๋ยวไม่อร่อยตรงไหนเนี่ย กินหัวเล็กแน่เลย
กินอยู่นู่นเนี่ย นี่ไง นี่ไง
โดนดีเว้ย
นี่ไง
อยู่ไหนวะ
กลาง
เงียบเลย เงียบเลย
อีกปะยางขอ จะอมไป นี่มีการอมปลายางด้วย
ไปไงวะ
การอมปลายาง
20 กว่าโดนตัวเดียวยังไงอ่ะ
ต้องยิ้มไว้ก่อนครับ
เล็ก สวัสดีครับ
วิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับปากจงครับ ปากจงครับโทษครับอาจารย์ ไม่งานเหรอ เออมาหลอกกินเหล้าของบอกไว้นะ ทำไมวิ่งขนาด เออ เก๋ามาแข็งโป๊กนั่นน่ะ ไอ้เก๋าอะ เก๋า เออ ว่าอย่างนี้เป็นแต่ตังค์ เออ นี่
ปลาบิม
เอาบิมไหม
ใช่นี่
บิมเบิ่มก็ปลาวางไว้เนี่ย หมดเกี่ยวหลังเอา เกี่ยวชายกระโดงหลัง
ปลาเล็กสุดมั้งเนี่ย งานเก็บครับ
อุ้ยตะลิงขนาดนี้เลย
ใช่ งัดขึ้นมา อยู่นู่น อยู่นู่น เนี่ย
ติดปลากัน
อยู่แถวเนี้ย
เรื่อยๆง่าย
เดี๋ยวนี้
เรื่อยๆง่ายเลย
คิมผม นี่ไง หลอกยิ่งเรียกแขกอยู่ด้วย หลอกเรียกแขก อุ้ยหลุด ขาด ไปเปลี่ยนลอกกัน ไปนู่นแล้วมั้ง นี่อ่ะ ปัก นี่ไงพอเฉยปุ๊บปึกเลย กินแม่งกินแบบจังหวะหยุด กินจังหวะหยุด นี่ครับโดนแล้วครับปากครับได้ไม่กี่ นี่ครับ งานเก็บครับ เย้
สองตัว ค่อยๆเลี้ยง <laughs> กะว่าอัดแบบหงายท้องตายเลยอะ ลุด
ฝั่งนู้นน่าจะดีเนาะ
พอๆกันเลย
พอๆกันนะ มันไปไหนมัน แปลก
มันจะกัดมั่งไม่กัดมั่งจังหวะเหยื่อใครลงปากมันก็ดูดกลับมา
หรือมันช็อตตอนเช้าอยู่ไม่รู้
กัดทุกสี กัดทุกสีกัดทุกอย่าง
กระไรยังเอา
ปักหน้าเคาะไปหรอก มาลองเคาะเขี่ยๆเล่น
ปักคออยู่เมื่อเช้าแถวหัวกัดอยู่ นี่
เอาแล้วนี่ไงนี่ไง
ปลาซ้ายนะครับ
แสดงว่าใช่เนี่ย ต้องไปหามาเล่นมั้งแล้ว
มีสวิงซะด้วย แต่ต้องเดินกัน มันต้องมีสวิงป่ะครับปลาซ้ายนะครับ โทษนะครับปลาซ้ายนะครับ จะนานหน่อยเพราะสายผมเล็ก งานเก็บ
เดี๋ยวผมเดินไปเอาของก่อนเดี๋ยวผมกลับมาตักให้
<laughs> ตายเลยผม
<laughs> นานขนาดนั้นเลยไหมฮะ
มาแล้วมาแล้ว จุ่มไปเลยนะต้อง ครับขอบคุณครับ นี่ครับงานเก็บครับ โดนแล้วครับ ก็ดีนะครับ ดกๆครับ
ของเหียแล้วมั้งผมอ่ะ สายมันเป็นปมอยู่เนี่ยตรงนี้หาย
ปอนขอปลาตัว
ขอทุกคนเลยนะนะเนี่ยเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยนะรวยแล้ว
ว่าตกหน้าเขาก็ต้องขอก่อน เห็นดอดอะไม่ให้ น่า ตาแลนนะ
ก็ดีครับ
ก็ดี
ครับ
ถึงก็ดีให้อีก กินทุกอย่างอะ
การเล่นเนี่ยกิน นี่ครับ งานเก็บแล้วครับก็ดีครับ ปลากระพงครับไซส์เล็กครับนี่ครับ ก็ดีครับ ดีครับ
จริงเหรอ
ใช่นี่ครับ
ของแท้
นี่ครับผลงานครับ อันนี้ปลารวมผมนะครับทั้งหมด10ตัวนะครับ แล้วก็มีรางวัลนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นกล่องนะครับ สีแดงครับ นี่ครับวันนี้ ได้กล่องฟรีนะครับสีแดงเป็นปลาเป็นกล่องครับได้เป็นปลารางวัลนี่นะครับเป็นปลาเล็กที่สุดนะครับของบ่อ นี่นะครับเลยได้กล่อง1ใบครับ นี่นะครับวันนี้แล้วก็ปลา10ตัวครับ ผลงาน ครับตอนนี้ผมได้กลับมาถึงบ้านแล้วครับมาปิดคลิปที่บ้านนะครับ ก็วันนี้ถือว่าสนุกครับแต่วันนี้น้ำเช้าปลาตันไม่เดือดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ปลาไซส์อาจจะเล็กนิดนึงครับก็ถือว่าสนุกครับ แล้วก็วันนี้ผมได้ของรางวัลด้วยนะครับเป็นรางวัลปลาเล็กสุดของบ่อนะครับ เป็นแบบได้กล่องใส่เหยื่อปลอมนะครับสีแดง ก็ถือว่าคุ้มค่าครับก็สนุกครับกับการได้แบบ ตีเหยื่อปลอมเก็บได้ของรางวัลมาครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมนักเก่งขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ